ยังปันอ่ะแล้วี่พี่อยู่ตรงกลางกับตรงกลางแล้วอย่าไปหน่อยหนึ่งถอยหลังหน่อยนึงโอเคสวยเอาเอาทอดทนุกอบทนุกเลยนะ